สวัสดีนะครับ อยู่กับช่องรถซิ่งวิ่งทำกินอีกแล้วนะครับ เอานี้ ผมจะมา เปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดฝาข้างให้ดูว่า ผมทำยังไงนะครับ ฝาข้างร้อยยี่แต่ไม่รู้ว่า ทำเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> แต่ผมทำ มาแล้วนะครับ ร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้ นี่นะครับ คนช่วยถอดผมคนเดิมครับเจ้าของบ้านอีกแล้ว ร้อยยี่สิบ ดูตับเติบด้วยครับ อ่านี่คนนี้ นี่นะ อันนี้ สปริงวาล์วผมแปลงนะครับ ตัวนี้เป็นของร้อยหกสิบนะครับ แต่ว่าเป็นใช้แกนวาล์วแปดมิลวาล์วของนิสสันทีดียี่สิบเจ็ดนะครับ ให้ช่างสมคิดทำให้ แต่สปริงวาล์วนี่ แปลงเป็นของร้อยหกสิบแล้วครับ ใช้ของร้อยหกสิบมันมันหนึบดีนะครับ ผมว่า โอเคอยู่ใช้ได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยว เปิดออกแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายดูทีนะครับ อ่านี่นะครับ ถอดแล้ว นี่นะครับอะไหล่ช่างนบนะครับ ข้างใน ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็เป็น ตุ่มซิ่งนะครับ ของช่างนบทั้งหมดเลยนะครับ อะไร ของช่างนบ นะครับ นี่นะฝาข้าง เดี๋ยวนะเพื่อนๆมันเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ตรงตรงเนี้ยมันจะมี หลอดกลมๆอยู่นะครับ ขากำมะนาเราอ่ะมันมันจะหนา เราจะต้องเจียขาตัวเนี้ย ตรงแต่มันต้องเจียด้านในนั่นนะครับ เจียเข้าไปประมาณสักสองมิลนะครับ เจียเข้าไปให้มันเร่งลงไปให้ได้สุดนะครับ แต่ตัวนี้เขาเรียกอะไรแผ่นล็อก แผ่นล็อกหวีนะครับ ตัวนี้แผ่นล็อกหวีก็ต้องเจียนะครับ เจียฝั่งนู้นนะครับ ไม่ได้เจียฝั่งนี้ เจียฝั่งนู้น เจียลงไปให้เกือบขาดเลยครับ ค่อยๆเอาใบเลื่อยนะครับ เจีย ค่อยใบเลื่อยฝนฝนลงไป ครับ มันก็จะเร่งได้มากขึ้นนะครับสำหรับยันมานะครับ ยันมามันจะนี่นะครับ มันจะเร่งได้น้อย เวลาขึ้นรอบสูงมันยังสูงได้ไม่มาก แต่ถ้าเราเจียลงไปแล้วมันก็เหมือนเปิดหมดอะครับ มันไม่ติดอะไรมันก็จะเร่งได้เยอะกว่าเดิม แต่ก็ขึ้นอยู่กับกำลังเครื่องเลยครับ ถ้า เครื่องใครทำมาใหม่กำลังดีมันก็จะเร่งได้เยอะ รอบมันจะขึ้นได้สูงเพราะเครื่องมันกำลังดีนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำตัวนี้แล้วมันจะเร่งแบบได้ปี๊ดปาร์ตมันไม่ใช่นะครับ อันนี้แต่อันนี้คือแบบ เปิดให้สุดครับ เปิดให้สุดเฉยๆครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ร้อยยี่สิบ ร้อยประกอบ เปิดฝาข้างให้ดูแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มาเดี๋ยวจะฟังเสียงครับ น้าถ่ายผมเลย เสร็จแล้ว ไล่ล้มก่อน
ปลายท่อ
โอ้ย สูงเหลือเกิน สูงเหลือเกิน เอาไว้พ่นตูดเทวดา เอ้า แม่ ลืมลูกลอกอีก
หยุดกันไหม
อ่ะไม่ต้องหยุดก็ได้นะ จะติดอยู่แล้ว ลืมลูกลอก หรือเช็คระยะนะครับอันนี้ ถ้าใครรักความแรงก็ต้องเช็คระยะหน่อยนะครับ มีการรื้อดู อ้าว โอ้ ใช่ เรียบร้อยนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ใช้ได้เหมือนเดิมแล้วครับ <laughs> ครับผมอ่าผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ